สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นุยโนรากลอยใจหาไทยสิ้น มาโยที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ ในงาน Pepsi Into the New Era Immersive Experience ภายในงานนะคะจะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆได้สนุกกันมากมายเลย มากันที่โซนแรกเลยนะคะ New Era Same Great Taste Installation Art โซนนี้นะคะจะให้ทุกคนได้สนุกซ่าแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบห้องกันเลย และจะมีภาพกราฟิกแบบอลังการมากถึงยังมีดนตรีให้เต้นร้อยๆกันด้วยนะคะทุกคน เฮ้โซนนี้พลาดไม่ได้นะคะ รับรองว่าร้อยร้อยร้อยทุกคนต้องมานะคะ โซนที่สองนะคะ โซน Fizz Tunnel ไอชละค่ะ อุโมงค์ฟองเป๊ปซี่สู้ซ่าน่าสนใจหายชนไม่ไหวแล้วค่ะพี่น้องค่ะข้อยอกขี้นอนโชว์น้อยนะคะนะ หายพลาดไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะใครมาต้องถ่ายรูปในตรงนี้นะ ไม่งั้นจะแล่งก็เขาไม่รู้เรื่อง เฮ้มาตาพี่น้องเฮ้อเป๊ปซี่เขามีงานดีๆที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ตั้งแต่ยี่สิบเก้าถึงสามเอ็ดมีนาคมนี้ ไม่เทไปไหนก็มาเดินคลายร้อนกันได้ อย่างของดีเป๊ปซี่แจกคุยทั้งงานโด มากันนะคะพี่น้องนะ มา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 อย่าลืมมากันนะคะ